เจริญพรนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยง ก็ขึ้นมานานนะมีทั้งโคลนทั้งดินฮะ สังเกตเท้าครูบาอาจารย์ เหมือนใส่รองเท้านะฮะแต่จริงๆไม่ใช่นะ นะครับ เป็นโคลนนะเริ่มแห้ง ขึ้นสู่ยอดเขา นะครับ โอ้ ก็รู้สึกว่าสูงนิดนึงนะครับ เป็นธรรมดา ลมเย็นสบายวันนี้ มีแดด เดินไปเดินมาเหมือนวนอยู่ในเขาวงกต ไม่พูดนะฮะไม่พูด เป็นธรรม <laughs> คอยดูกันไปนะฮะ อย่างนี้ เลี้ยวหรือไม่เลี้ยวนะฮะ มีแยกอีกแล้วนะฮะ เอ้า เลี้ยวหรือเปล่านะ ไหนนะอาจารย์บอกให้ตรงไปนะ เดี๋ยวคอยติดตาม ช่วงหน้านะครับ เย็นๆค่ำๆอาจจะมีอีกช็อต นะครับไว้ดู แล้วก็ให้ทุกคนดู เป็น อุทาหรณ์นะฮะ เรื่องของ ความ หลงนะครับ โอ้เสริมรองเท้าอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ล้างหรอกนะครับมันเป็นดินโคลน นะครับทางเริ่มอ้าวจะเข้าหมู่บ้านเหมือนเดิมไหมฮะเนาะ ถ้าเข้าหมู่บ้านนะสวยเลยนะมาไกลเติบแล้วนะครับ เหมือนวนๆยังไงไม่เข้าใจ นะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ นะครับครับผมเจริญพร มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สาธุสาธุ